ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ Banna Garage นะครับ ตรงนี้ก็มีงานโช้คเข้ามานะครับ หลังจากที่ ห่างหายกันไปนะครับ สักระยะหนึ่ง เพราะว่าช่วงโควิดนะฮะ แล้วก็น้ำมันแพงด้วยก็กลายเป็นว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยเอื้อในการที่เราจะไปขี่รถเล่นกันนะ เพราะว่าตอนนี้การเงินของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกนะ นอกจากบางคนทำอะไรอะ ทำพวกไอทีอะไรพวกนี้นะ ช่วงโควิดเนี่ยก็ ก็รวยนะ รวย แล้วก็บางคนก็ไป ทำอะไรอะขุดเหรียญอะไรเงี้ยนะ ก็รวย ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเจ๊งละ <laughs> อย่าไปอย่าไปเล่นนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ศึกษาให้ดีพอนะครับ ผมโชคดีไม่มีตังค์ไปเล่นนะ ก็เลยรอดนะครับ ตรงหน้านี่ก็เป็นโช้คของ Ohlins นะครับ เอ่อ Honda CB500X นะครับ Maintenance Level หนึ่ง นะครับ คือไม่รั่วไม่ซึมนะครับ โช้คที่จะมา Maintenance Level หนึ่ง ก็คือโช้คที่ขี่มาแล้ว สอง ปี นะครับ หรือ สองหมื่น โล แล้วก็ยังไม่เคย Maintenance เลย หรือว่าได้โช้คมือสองมานะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งใส่รถอะไรเงี้ย ก็ส่งมาตรวจสอบ ส่งมา service ได้นะครับ service แล้วจะได้อะไรนะครับ โช้คก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ เหมือนใหม่นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะทำตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะลูกค้าส่งมาก่อนนะครับ ทำตามลำดับนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโช้คเทคโนโลยี ที่ ค่อนข้างสุดยอด นะครับ เพราะว่าตอนนี้ใหม่สุดแล้วเทคโนโลยี TTX นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีชิมวาล์วด้านในนะครับ แต่จะ มาอยู่ตรงนี้นะครับ สองตัวนี้ จะควบคุมการ flow ของน้ำมันนะครับ ด้วยวาล์ว compression กับวาล์วที่ปรับ rebound นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น sub tank นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือปรับ มือปรับ preload นะครับ ด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้นี่ผมชอบมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาจะ กรุณามาใส่ <laughs> ทำให้เราไม่ต้องมานั่งไข ไขแหวน ปรับ preload นะครับ เพราะว่ารถ touring นะครับ ก็ ไม่ได้แขวนกระเป๋าตลอดเวลานะครับ เวลาที่เขา ไม่ได้ออกทริปอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะคลายออกได้นะครับ ก็อันนี้เป็นโช้คของของ R1 นะครับ R1 แฟนๆ R1 ก็ คงอยากจะมีไว้ในครอบครองนะ ตัวนี้สวยมากเลยนะ detail ดีมากนะครับ สมราคานะฮะ ในตัวนี้ก็จะตีตัวหนังสือ โนนูนขึ้นมานะ TTX นะครับ เนี่ยก็เป็นสติกเกอร์สีฟ้านะครับ แล้วก็มีเขียนเนี่ย TTX Technology นะครับ ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยว ส่งกลับนะครับ เคอรี่หรือว่าจะมา ส่งที่ร้านรับที่ร้านก็ได้นะครับ คนที่อยู่ไกลๆก็ สามารถที่จะส่งมาได้นะครับ ส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยจริงๆผมก็ผมก็มีมีโปรเจกต์อยู่นะ มีโครงการอยู่ที่ว่า อยากจะไป service แบบ on-site นะครับ ก็อาจจะไปต่างจังหวัดนะครับทำเอารถตู้หรือเอารถ กระบะแล้วก็ขนเครื่องมือขนโต๊ะทำงานไปไป service ให้นะครับ ก็ถือโอกาสได้ออกไปพบเพื่อนๆต่างจังหวัดด้วยนะฮะถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไหนอะไรเงี้ยสนใจก็ก็ก็ลองทักมาได้นะครับเผื่อ เผื่อผมไป on-site นะครับ ก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศการทำงานด้วยเพราะว่าผมเคยไปทำทีหนึ่งที่ที่เขาค้อนะ เขาค้อจุดชมวิวเลยทำรถมีความสุขมากเลย สวยอากาศเย็นนะครับ โอเค อันนี้ก็ คร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนรีวิวแบบเจาะลึกของแต่ละตัวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำอีกทีหนึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เวลามีวิดีโอใหม่ๆมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ